ดร.ออยค่ะ ครีมนวดดร.ออยเป็นครีมนวดจากสมุนไพรไทยที่ใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ครีมนวดตัวนี้นะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลก ครีมนวดดร.ออยจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ นอกจากนี้นะคะก็ยังเหมาะสำหรับพนักงานออฟฟิศที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องก้มๆเงยเงยออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นจึงเหมาะสำหรับคนใช้แรงงานรวมถึงเกษตรกรนะคะ ครีมนวดดร.ออยเนี่ยมีวิธีการใช้ง่ายๆเลย ก็คือทาบริเวณที่ปวดนะคะ หลังจากทาเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเย็นก่อน หลังจากนั้นมันจะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้น ทาเพียงวันละครั้ง จากงานวิจัยพบว่ามันสามารถร้อนนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ